สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำคลิป เกี่ยวกับสูตรนะครับหรือเทคนิคนะครับที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพปุ๋ยของเราให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเนาะ โดยสูตรหรือเทคนิคนี้นะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับเนาะโดยที่เราจะต้องมีปุ๋ยของเราอยู่หนึ่งอย่างเป็นปุ๋ยอะไรก็ได้นะครับจะเป็นปุ๋ยที่สูตรอะไรก็ได้ที่จะใช้กับต้นไม้หรือต้นทุเรียนอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ตัวช่วยอีกหนึ่งอย่างนะครับเอามาผสมกันนะครับแล้วก็คลุกเข้าให้เข้ากันแล้วก็ไปใส่รอบต้นไม้โดยตัวช่วยตัวนี้ไม่ใช่ขี้เถ้าถ่านนะครับเนาะ ผมจะทำคลิปขี้เถ้าถ่านเนี่ยไว้หลายคลิปนะครับแต่ผมจะใช้วิธีอื่นมากกว่าไม่ได้มาผสมกับปุ๋ยนะครับดังนั้นตัวช่วยตัวนี้ไม่ใช่ขี้เถ้าถ่านผมเอามาช่วยอีกทีนึง คือเอามาช่วยในเรื่องของเพิ่มประสิทธิภาพของปุ๋ยนั่นเองนะครับเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันว่า มันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของปุ๋ยในเรื่องของอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมหรือรับฟังช่วยกดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าตัวช่วยตัวนี้คืออะไรและมันเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องอะไรให้กับปุ๋ยของเรานะครับมาดูเลยผมเตรียมไว้แล้วนะครับโดยที่เราจะต้องมีปุ๋ยอย่างที่ผมบอกใช่ไหมหนึ่งเนี่ยคือปุ๋ย ผมเตรียมไว้แล้วนี่ปุ๋ยที่ผมจะใช้กับต้นทุเรียนของผมนะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากจะใช้ปุ๋ย กับต้นไม้ชนิดอื่นก็สามารถเอาปุ๋ยสูตรต่างๆไปใช้ได้เหมือนกันนะครับส่วนตัวช่วยตัวนั้นคืออันนี้ นะครับนี่นะคืออันนี้นะ คืออะไรครับท่านผู้ชมคิดว่าคืออะไร หลายท่านอาจจะรู้นะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมที่ปลูกทุเรียน มานานแล้วผมเชื่อว่าน่าจะทราบแต่ถ้าท่านผู้ชมบางท่านที่เพิ่งเริ่มปลูกทุเรียนอาจจะไม่ทราบนะครับ ตัวนี้นะที่คือตัวช่วยนะที่จะมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ปุ๋ยของเราก็คือ ฮิวมิกนะครับฮิวมิกนะฮิวมิกนะ ฮิวมิก โพแทสเซียมฮิวเมตก็ได้หรือเรียกอย่างนั้นก็ได้นะครับเขาจะช่วยในเรื่องของ เพิ่มประสิทธิภาพ ให้ปุ๋ยกับเราเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพของปุ๋ยเราเนี่ย ในเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับเรื่องอะไรบ้างนะครับโดยฮิวมิกอันนี้นะครับมันจะเป็นสารอินทรีย์สกัดจากธรรมชาตินะครับเนาะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติไม่มีอันตรายอะไรเลยนะครับ โดยประโยชน์ของเขาเนี่ย นะประโยชน์ของเขาก็คือเขาจะช่วยปรับสภาพดินนะครับแก้ความเป็นกรดเป็นด่างในดินได้นะครับเนาะช่วยทำให้ดินร่วนซุยนะครับ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของ ทำให้ดินร่วนซุยแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของระบายน้ำหรืออากาศได้ดีในดินได้ดีในดินเนี่ยได้ดีด้วยนะครับเนาะ สองนะเมื่อกี้คือ1 2คือเร่งระบบรากฝอยของพืชให้มีความแข็งแรงนะครับช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมธาตุอาหารในดินให้แก่พืชได้ดีนะครับได้ดีเลยดังนั้นฮิวมิกเนี่ยใช้ได้กับต้นไม้ทุกชนิดนะไม่ใช่เฉพาะกับต้นทุเรียนนะครับ3ช่วยลดความเป็นพิษของสารตกค้างในดิน นะครับเช่นการที่เราใช้พวกปุ๋ยเคมีบ่อยๆหรือฉีดยา ฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆแล้ว สารตกค้างมันอยู่ในดินใช่ไหมครับฮิวมิกเนี่ยเขาจะช่วยนะช่วยล้างความเป็นพิษ ได้นะครับ นั่นเองนะครับแล้วยังช่วยทำให้ต้นพืชเนี่ยหรือต้นไม้ทุกชนิดเนี่ยแตกรากใหม่ได้เร็วขึ้นด้วยนะครับอันนี้คือประโยชน์ข้อที่3ประโยชน์ข้อที่4คือเขาจะช่วยอุ้มน้ำในดินนะครับ ไม่ให้ความชื้นเนี่ยหายไปเร็วคืออุ้มน้ำในดินเนี่ยไม่ให้มันแห้งเร็วนั่นแหละเหมาะกับ ทางภาคอีสานเลยนะเพราะว่าภาคอีสานน่ะอากาศร้อนมันจะแห้งไวถูกไหมเวลารดน้ำถ้าเกิดใช้ฮิวมิกไปช่วยเนี่ยก็จะช่วยอุ้มน้ำในดินได้ดีนั่นเองนะครับก็จะทำให้ต้นพืชเนี่ยทนทานต่อสภาวะความแห้งแล้งนะครับได้ดีกว่าปกติ และช่วยฟื้นสภาพของต้นไม้เนี่ยต้นที่โทรมเนี่ยได้ดีด้วยนะครับเนาะ ข้อสุดท้ายคือข้อที่5หากเราใช้ร่วมกับปุ๋ย นะครับปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ ต่างๆเนี่ย มันก็จะไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะครับให้กับปุ๋ยนั้นยิ่งมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเพิ่มยังไงก็คือว่าเหมือนกับว่า ไปช่วยเสริมทำให้ประสิทธิภาพของปุ๋ยเนี่ยเขามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับช่วยทำให้ <coughs> ต้นไม้เนี่ยสามารถดูดเอาธาตุอาหารต่างๆของปุ๋ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับโอเค อันนี้ก็คือว่าเป็นความรู้เบื้องต้นนะที่เราควรจะรู้เกี่ยวกับฮิวมิกว่ามันมีประโยชน์มหาศาลแล้วก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับโอเคนะทราบแล้วนะทีนี้เรามาดูกันเลยว่ามันจะใช้ยังไงนะครับมีวิธีใช้ยังไงนะครับอันนี้ผมได้แบ่งไว้ในนี้แล้วนะเดี๋ยวมาดูกันมันใช้ยังไงนะครับอัตราส่วนยังไงสำหรับผมนะ แต่ผมบอกอีกนิดนึงว่าฮิวมิกไม่จำเป็นต้องใช้แบบนี้ครับสามารถใช้ผสมน้ำออกไปรดได้ด้วยแต่มันเปลืองเพราะว่าผมมันเปลืองมาก นะครับผมมาแนะนำวิธีที่มันประหยัดนะครับหลายท่านอาจจะไปผสมน้ำแล้วรดเนาะถ้ามีไม่หลายต้นอย่างผมมันมี30ต้นผมเลยใช้วิธีนี้ประหยัดนะครับแล้วก็ผมคิดว่า มันน่าจะคุ้มค่าแล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดสำหรับผมคิดว่าได้ประโยชน์สูงสุดเหมือนกันนะครับก็คือการเอามาผสมกับปุ๋ย นะครับแต่ก่อนผสมเราต้องมีอัตราส่วนนิดนึงนะครับอัตราส่วนนิดนึงนะผมขออนุญาตวางก่อนนะครับ อัตราส่วนนิดนึง <coughs> ยกตัวอย่างผมเตรียมปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยของผมจะใส่สำหรับใส่ทุเรียนนะถ้าเกิดท่านผู้ชมจะใส่กับต้นไม้อื่นก็เตรียมปุ๋ยของท่านผู้ชมเองนะครับ ก็จะเอาผมใช้อัตราส่วนอย่างนี้ สี่แก้วนะท่านผู้ชมก็ลองดูแล้วกันแก้วเท่าไหนก็เท่านั้นได้หมดนะครับสมมติแก้วเล็กกว่านี้นะครับก็คือใช้4แก้วแล้วก็ใช้ฮิวมิก1แก้วผมใช้แค่นั้นนะ1นะครับ2 3นี่นะครับ แล้วก็4นะครับเนี่ยพอดีผมเตรียมมานะครับ4แก้วอย่างนี้ใช่ไหมแล้วผมก็จะใช้ฮิวมิกเนี่ยอัตราส่วนเหมือนกันนะก็คือต้องใช้ในปริมาณ1แก้วคล้ายๆ1แก้วเหมือนกันแก้วเดียวกันนะครับ ผมจะเตรียมไว้ให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ทำยังไงนี่เลยนะครับ แค่นี้เองครับ เราก็คลุกเคล้าได้เลยนะครับให้มันเข้าไปในเนื้อปุ๋ยนั่นเองนะครับมันยิ่งจะยิ่งมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะปุ๋ยนะเพราะว่า ไอตัวฮิวมิกเนี่ยเขาเข้าไปในเนื้อปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเข้าไปเกาะอยู่ตามเม็ดปุ๋ยเนี่ยนะครับ เข้าไปเกาะอยู่ตามเม็ดปุ๋ยนะครับ มันก็จะช่วยให้ปุ๋ยของเรามีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นตามประโยชน์ที่ผมได้อ่านให้ท่านผู้ชมฟังเมื่อกี้เลยนะครับ อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่าผมทำให้เห็นจริงๆเนาะผมจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับจากนั้นก็จะลงมือทำและผมก็ใช้กับต้นไม้ของผมจริงๆด้วยทุกอย่างที่ผมทำคลิปทุกเรื่องทุกอย่างที่ท่านผู้ชมได้รับชมเนี่ยคือผมทำมาด้วยตัวเองหมดเลยนะครับ นะจากการศึกษาเรียบร้อยแล้วก็มาลงมือทำแล้วมันได้ประโยชน์ผมก็เลยเอามาบอกต่อนะครับดังนั้นท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลนะว่าคลิปของผมทุกคลิปมันจะเป็นคลิปที่ไม่จริงมันเป็นจริงอยู่แล้วเพราะผมใช้กับต้นไม้ของผมจริงๆนะครับการที่เราสามารถเอามาใช้กับต้นไม้ของเราจริงๆเนี่ยแสดงว่าเราต้องมั่นใจแล้วใช่ไหมครับไม่งั้นผมไปใช้กับต้นไม้ของผมทุกต้นเนี่ยรับรองถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นเรื่องจริงต้นไม้ของผมอาจจะตายได้ถูกไหมทีนี้มันใช้ได้ดีจริงนะครับผมก็เลยมาบอกต่อนะดังนั้นท่านผู้ชมช่วยกดไลค์นะครับกดติดตามกับผมด้วย นะครับผมก็จะได้เอา สาระหรือความรู้ดีๆหรือเอาเทคนิคใหม่ๆแล้วกันนะครับเอามาบอกต่อนะครับเนาะยังไงช่วยกดไลค์กดติดตามผมหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมสักนิดนึง นะครับนะโอเคนะครับอันนี้ผมก็ คลุกเคล้าน่าจะเข้ากันได้เรียบร้อยแล้วเห็นไหม มันก็จะมีฮิวมิกผสมอยู่อย่างนี้เลยเห็นไหมครับเวลาเราใส่เราก็ เตรียมใส่ได้เลยทีนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่เลย นะครับวิธีการใส่เลยนะ อย่างที่ผมบอกนะถ้าท่านผู้ชมท่านใดไม่ได้ ใช้กับต้นทุเรียนใช้ปุ๋ยชนิดอื่นก็ใช้ได้หมดเลยครับฮิวมิกใช้ได้หมดเลยเพราะมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวมาดูกันเห็นไหมว่าต้นทุเรียนของผมจะแตกยอดจริงไหมนะครับเพราะฮิวมิกเนี่ยเขาจะช่วย เสริมประสิทธิภาพให้กับปุ๋ยในเรื่องของการ เร่งยอดนะครับเร่งรากแล้วก็เร่งโตเร่งยอดก็คือว่าเร่งการแตกยอดแบบนี้เห็นไหมครับทุกยอดเลยนะครับเนาะทุกยอดเลยนะเห็นไหมแตกยอดอย่างนี้ทุกยอดเลยนะครับส่วนเร่งรากเนี่ยเขาก็จะเร่งรากเนาะ ของต้นทุเรียนของเราเนี่ยได้ดีนะครับ การกระจายรากออกไปได้ดีรากฝอยก็จะแตกใหม่ได้ดีนะครับเนาะทำให้รากแข็งแรงนะครับ เมื่อรากแข็งแรงก็จะดูดธาตุอาหารได้ดีนะครับส่วนเร่งโตเขาจะเร่งในเรื่องของอะไรเร่งโตคือจะเร่งในเรื่องของลำต้นนะครับแล้วก็กิ่งต่างๆทำให้ ต้นโตไวอวบใหญ่นั่นเองนะครับโอเคเมื่อเราทราบประโยชน์ของมันอย่างมหาศาลแล้ว เนาะว่าปุ๋ยเราไปมีประสิทธิภาพมากขนาดนี้แล้วใส่เลยแต่ก่อนใส่ให้ดูอีกนิดนึงท่านผู้ชมจะเห็นไหมว่ารอบโคนต้น ผมจะทำเป็นเหมือนพรวนดินไว้เห็นไหมรอบโคนต้นก่อนผมจะใส่ปุ๋ยทุเรียนทุกครั้งผมจะพรวนดินไว้อย่างนี้เลยนะครับพรวนดินไว้อย่างนี้นะส่วนผมพรวนไว้เพื่ออะไรผมทำคลิปไว้แล้วไปย้อนดูคลิปเก่าๆของผมได้นะจะได้ไม่เสียเวลาเนาะเนี่ยผมพรวนไว้เลยเดี๋ยวผมจะพาดูว่าผมพรวนไว้ทุกต้นจริงไหมโอเควิธีการใส่ไม่ต้องมีอะไรแล้วครับผมทำให้เห็นแล้วนะทำให้ดูด้วยเดี๋ยวตามดูกันไปทุกทุเรียนของผมทุกต้นเนี่ยแตกยอดจริงไหมผมจะให้ดูว่าแตกยอดเกือบทุกต้นเลยนะครับเพราะว่าปุ๋ยมีประสิทธิภาพจริงๆเริ่มเลย ต้นใหญ่หน่อยก็จะโรยให้รอบอย่างนี้นะ ให้มันอยู่ในทรงพุ่มนะครับแล้วก็ ไม่ให้มันเกินจากที่ผมเนี่ยพรวนดินไว้เพราะว่า อะไรท่านผู้ชมลองไป หาดูได้ในช่องของผมนะเห็นไหมครับวิธีก็ อย่างนี้เลยนะครับ ก็จะต้นใหญ่หลายกำมือหน่อยนะ ผมจะใส่แบบนี้เลยนะครับ โดยที่ผมจะใช้ปุ๋ยเนี่ยใส่ปุ๋ยก็ประมาณ20วันนะถึง25วันครั้งนะครับ ผมจะใส่เยอะหน่อยเพราะผมนานใส่ไม่ได้15วันครั้งเนาะ เวลาผมใส่ เรียบร้อยนะครับสุดท้ายผมก็จะโรยข้างในนิดๆหน่อยๆนะครับเผื่อรากฝอยข้างในนะครับข้างนอกผมโรยเรียบร้อยแล้วก็ข้างในให้เขาหน่อยนะครับโอเค นี่ต้นที่1นะครับ เห็นไหมครับว่าต้นที่1จะแตกยอดดีนะครับเนาะ นะแตกยอดดีอีกรอบนึงเห็นไหมทุกรอบทุกกิ่งเลยนะแต่ฝั่งนู้นก็แตกฝั่งนี้ก็แตกโอเคนะเหมือนต้นที่2ต้นที่2ก็ต้นใหญ่เหมือนกันนะครับใส่เหมือนเดิม เดี๋ยวทีนี้ดูต้นใหญ่เสร็จผมจะพาไปดูต้นเล็กว่ามันแตกยอดทุกต้นจริงไหมต้นใหญ่ก็เริ่มต้นนี้ก็เริ่มแตกยอดแล้วนะครับมาดูได้นะครับเนี่ย ถ่ายยอดให้ดูได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไปด้วยนะครับตอนนี้ ลองดูยอดได้นะเห็นไหมครับก็แตกยอดดีจริงๆ เนาะช่วยในเรื่องของการแตกยอดนะครับแล้วก็ดูใบทุเรียนได้นะว่าใบใหญ่จริงไหมตามมาดูได้เลยนะครับฝั่งนี้ นะครับ เนี่ยครับลองชมใบได้นะใบใหญ่จริงไหมเนี่ย นะครับเห็นไหมใบใหญ่มากนะครับ เพราะว่า ตัวช่วยตัวเนี้ยฮิวมิกเนี่ยนะเขาช่วยเสริมประสิทธิภาพให้ปุ๋ยของเรานั่นเองนะครับ ต้นใหญ่จะใส่เยอะนิดนึงนะครับเพราะว่ามันทรงพุ่มมันใหญ่นะครับ เมื่อกี้ผมใส่ถึงไหนแล้ว จำไม่ได้นะครับ โอเคตรงนี้เรียบร้อยก็ใส่ข้างในหน่อยนึงนะครับผมจะโปรยข้างในนิดนึง เพราะว่ามันจะมีรากฝอยอยู่ข้างในอยู่แล้ว ผมจะโปรยข้างในนิดเดียวนะครับแต่จะเน้นข้างนอกเป็นหลัก โอเค ทีนี้ผมบอกว่าผมจะพาดูต้นเล็กใช่ไหมมาดู ว่าต้นเล็กก็แตกยอดไม่แพ้ต้นใหญ่ นี่เห็นไหมครับ ต้นนี้เห็นไหมครับ แตกยอดนะครับ ลองชมได้เลยครับทุกกิ่งก็แตกยอดเหมือนกันหมดนะครับ ลองชมไปด้วยนะครับ ว่ามันแตกยอดจริงไหมผมก็ใส่ ปุ๋ยรอบๆไปด้วยนะครับจะได้ท่านผู้ชมได้ชมต้นทุเรียนไปด้วยนะว่าผมใช้จริงๆผมทำให้เห็นจริงๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเวลาที่ผมใส่ไปเนี่ยผมจะสรุปให้ดูให้ฟังอีกรอบนึงว่าประโยชน์ของฮิวมิกช่วยในเรื่องอะไรนะช่วยในเรื่องอะไรก็คือวิธีการใช้ เอามาใช้กับ ต้นไม้ได้ทุกชนิดเอาไปผสมกับปุ๋ยนะครับฮิวมิกนะครับมันจะช่วยเพิ่มเสริมประสิทธิภาพในปุ๋ย นะครับให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนประโยชน์ของมัน มากมายมหาศาลเลยนะอย่างที่ผมบอก ก่อนต้นคลิปนะครับเพราะมันยาวเนาะท่านผู้ชมก็ลองย้อนกลับไปชมต้นคลิปได้นะครับ ทีนี้ แล้วมันมีประสิทธิภาพจริงไหมก็ดูจากต้นทุเรียนของผมได้เห็นไหม แตกยอดเกือบทุกต้นเลยนะครับต้นเมื่อกี้แตกแล้วใช่ไหมต้นนี้ก็เริ่มแตกแล้วเห็นไหมครับ เนี่ย นี่ก็มีนะครับเนี่ยเห็นไหม นะครับเห็นไหมแตกยอดเกือบทุกต้นเลย แสดงว่าทำไมครับมันต้อง ใช้แล้วดีจริงๆถูกไหม ถ้าไม่ดีจริงผมไม่เอามาบอกต่อนะครับเนาะแล้วก็ส่วนการพรวนดินรอบโคนต้นเนี่ยผมทำเพื่ออะไร นะท่านผู้ชมทำเพื่ออะไรท่านผู้ชมไปดูคลิปเก่าๆผมอีกทีนึงนะลองไปย้อนดูจะได้หายสงสัยเนาะ ส่วนการใส่ปุ๋ยก็อย่างนี้เลยต้นนึงผมจะใส่ประมาณ 3-4 กำมือครับให้รอบโคนต้นถ้าเป็นต้นเล็กนะแต่ถ้าต้นใหญ่ก็เยอะหน่อยนึงเยอะหน่อยนึงนะครับเยอะหน่อยนึง นะครับเยอะหน่อยนึงนะดูต้นนี้เลยครับแตกยอดเป็นไงครับ แตกยอดแบบ โอ้แตกเอาเป็นเอาตายอ่ะนะครับท่านผู้ชม แตกเอาเป็นเอาตายนะครับ เห็นไหมว่าผมทำคลิปทุกครั้งผมจะทำให้เห็นจริงๆนะครับจากประสบการณ์จริง แล้วก็ลงมือทำจริงๆนะครับลงมือทำจริงๆนะครับผมจะไม่เคยทำคลิปแบบ พูดเฉยๆแต่ไม่มีภาพให้เห็นไม่อธิบายให้ได้ฟังนะครับผมจะทำคลิปในการที่จะ อธิบายไปด้วยนะครับและลงมือทำไปด้วยทำไมผมต้องบอกว่าอธิบายไปด้วยลงมือทำไปด้วยเพราะว่าอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นว่า ผมทำจริงๆนะครับผมทำจริงๆเนาะในช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอให้ท่านผู้ชมได้ชมต้นทุเรียนทุกต้นที่ผมได้ใส่ปุ๋ยแล้วกัน เนาะจะได้เห็นว่าเฮ้ย ผมไม่ได้แบบพูดเฉยๆนะ ผมจะทำให้เห็นด้วยนะครับเนาะส่วนท่านผู้ชมท่านใดเคยใช้ฮิวมิกใช้แบบไหนยังไงนะครับลองคอมเมนต์พูดคุยกันนะท่านผู้ชมท่านใดที่ใช้ฮิวมิกเคยใช้แล้ว เป็นผลเป็นยังไงบ้างดีไม่ดียังไง ลองคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับส่วนท่านผู้ชมท่านใดที่เคยติดตามผมมาแล้วแล้วเห็นว่าการใช้ฮิวมิกเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับนอกจากขี้เถ้าถ่านนะครับอีก2ต้นนะผมจะทำให้ดูอีก2ต้นพอเนาะเพราะว่า เริ่มร้อนแล้วนะครับเริ่มร้อน นะครับแล้วผมก็จะใส่ให้ทั่วทุกต้นเลยต้นทุเรียนของผมท่านผู้ชมเห็นไหมว่าต้นทุเรียนที่ผมใส่มาต้นทุเรียนของผมเนี่ยที่ผมใส่มาทุกต้นเนี่ยเป็นไงครับต้นทุเรียนเป็นไงทั้งกิ่งก้านใบการแตกยอดเป็นไงครับ สวยงามทุกต้นใช่ไหมครับท่านผู้ชม ต้องบอกก่อนนะว่าผมเนี่ย เป็นมือใหม่นะผมเพิ่งปลูกทุเรียนได้แค่ ปีนึงปีกว่าๆแบบ ปลูกปีแรกเนี่ยคือยังไม่มีความรู้เลยไม่ค่อยได้รู้เรื่องเลยเรื่องทุเรียน แล้วผมเพิ่งมาศึกษาจริงจังเนี่ยได้ประมาณเกือบปีเองนะครับ เนาะแล้วผมก็ลงมือทำเมื่อผมลงมือทำแล้วผมก็เอามาบอกต่อท่านผู้ชมนะครับ โอเคต้นสุดท้ายแล้วนะครับ ต้นสุดท้ายแล้วนะครับ ต้นสุดท้ายนะครับ แตกยอดเหมือนกันเห็นไหมครับเห็นไหมครับว่าแตกยอดทุกต้น นะครับ โอเคครับสุดท้ายแล้วจะจบคลิปแล้วนะครับ คือผมอยากให้ท่านผู้ชมดูนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าจะได้เห็นด้วยว่าเฮ้ย ผมทำจริงนะ ผมทำอย่างที่ผมพูดนะแล้วก็ผมใช้จริงๆนะครับโอเค ก่อนจบคลิปก็ อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจกับผมหน่อยนะครับ เพื่อที่จะ ช่วยผมมีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆมานำเสนอกับท่านผู้ชมนะครับเนาะ ไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วกันขออีกต้นหนึ่งแล้วกันนะครับอีกต้นหนึ่งเพราะว่ามันเริ่มร้อนนะครับผมขออยู่ในร่มหน่อย นะ จะสรุปขออยู่ในร่มหน่อย <laughs> อีกต้นหนึ่งเพราะมันยังเหลือปุ๋ยอยู่ ดูไปด้วยนะครับ ตรงเมื่อกี้ร้อนมากนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอหลบร่มหน่อยจะสรุปให้ฟังแล้วนะครับก่อนจบนะครับ เลยมาใส่ตรงนี้เลยมันอยู่ใต้ต้นไม้พอดีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมคงต้องใส่ต่อ โอเคครับในร่มแล้วทีนี้สรุปเนาะประโยชน์ของ ฮิวมิกอย่างที่ผมบอกเนาะมันจะช่วยเสริมประสิทธิภาพให้กับปุ๋ย นะครับทุกชนิดได้หมดนะไม่จำเป็นต้องปุ๋ยของทุเรียนที่ผมใช้อยู่เนาะมันจะช่วยเสริมประสิทธิภาพให้กับปุ๋ยของทุเรียนเราเนี่ยได้อย่างดีเลยนะครับจะช่วยในเรื่องของการ เร่ง ยอด เร่งรากเร่งโต ส่วนมันเร่งได้ยังไงนั้นผมเชื่อว่า 4-5 ข้อตอนแรกตอนต้นคลิปว่าผมบอกไปแล้วเนาะท่านผู้ชมลองไปย้อนฟังเอานะครับดังนั้น ถ้าใครยังไม่เคยใช้ลองหามาใช้ดูนะครับไม่แพงไม่แพงแล้วก็ถ้าใช้แบบผมเนี่ยประหยัดนะครับประหยัดมากด้วยผมบอกเลยประหยัดมากนะครับเนาะเห็นไหมผมใช้แค่ถ้วยเดียวผมใส่ต้นทุเรียนไปเกือบ10กว่าต้นแล้วนะครับแล้วต้นทุเรียนของผมแตกยอดกับทุกต้นแสดงมันได้ผลดีจริงๆนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่ามันมีประโยชน์ เป็นสาระ มันเพิ่มความรู้กับท่านผู้ชม อะไรอย่างนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมกับผมอีกสักครั้งนึง นะครับเนาะส่วนท่านผู้ชมท่านใดเคยใช้แล้ว เป็นยังไงอะไรยังไงก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับเรามาลองคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะครับเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมหลายๆท่านที่เข้ามาดูคลิปผมเนี่ยอ่านคอมเมนต์แล้วก็แบบเฮ้ยมันอาจจะช่วยในเรื่องอื่นได้อีกเยอะแยะมากมายเลยถูกไหมครับดังนั้นก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับเนาะมันก็จะมีประโยชน์มากยิ่งขึ้นกับท่านผู้ชมท่านอื่นนะครับนอกจากของผมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะว่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรซึ่งคลิปหน้า เป็นเกี่ยวกับอะไรนั้นอยากให้ท่านผู้ชมติดตามให้ดีๆนะครับต้องมีสาระมีความรู้อีกแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปใส่ปุ๋ยให้ทั่วทุกต้นก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ